ตอนจุดเริ่มต้นของ Big Mountain เนี่ยคือพี่เต็ดไป มันยังไม่มีคนทำอะไรแบบนั้น ผมมาโตมากับ Fat Festival เนาะ
อืม อืมใช่
มันก็ยังทำในที่ประหลาดประหลาดนะแต่ Big Mountain นี่คือไปที่เขาใหญ่
ผมอยากทำคอนเสิร์ตให้ลุลาเพราะว่าลุลาเป็นศิลปินคนแรกของสนามหลวงที่ประสบความสำเร็จเราก็แบบเฮ้ยทำคอนเสิร์ตให้ลุลากันเถอะแต่ว่า
เออ
กลัวคนไม่มาดูอ่ะเราเจียมตัวเราก็แบบโหศิลปินหน้าใหม่คนจะมาดูไหมพอจะทำ
อ่า
mini fest ก็ปรากฏว่า เฮ้ยแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีคนทำ fest ใหญ่ๆเต็มไปหมดมาทีหลังงั้นต้องทำใหญ่ไปเลยก็แล้วกันมันก็เลยแบบค่อยๆขยายแล้วก็เลยเถิดจนกลายมาเป็น Big Mountain Music Festival คือวันที่เรา start promote Big Mountain Music Festival ในฐานะเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
คือลืมไปแล้วว่าจริงๆกูกำลังจะต้องทำคอนเสิร์ตให้ลุลา คือตอนนั้นได้ลืมไปเลยคือแบบเพราะแบบเสร็จแล้วออกแบบโลโก้แบบโปรโมทอะไรทุกอย่างเฮียกูก็
มันเลยเถิดเหรอ
แล้วคอนเสิร์ตลุลาแม่งอยู่ไหนวะเนี่ยแล้ว
แล้วอยู่แต่ยังอยู่ในเนื้อนะยังมี line up อยู่ใช่ไหมเออ
มีเราก็ต้องเชิญลุลามาแสดงตอนแรกผมคิดว่าถ้าเราจะต้องทำ music fest เราต้องหาสถานที่ได้สถานที่มาแล้วว่าเป็นโบนันซ่าเขาใหญ่คือผมรู้สึกว่างานดีไซน์แม่งต้องมาก่อน
ครับ อืม ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือมี production design แล้วต้องมี lighting design
อืม
ตอนนั้นเนี่ยมันมีคอนเสิร์ตหนึ่งหลายคนน่าจะรู้จักดีก็คือ คอนเสิร์ต Modern Dog ที่เป็นอะคูสติกครั้งแรกที่จัด หอ
The Very Common of Modern Dog อ่า
ใช่ ที่จัดที่หอประชุมเล็กธรรมศาสตร์
อ๋ออ๋อ
ผมจำได้ว่าคอนเสิร์ตนั้นเนี่ยไฟเขาไม่ใช้ไฟคอนเสิร์ตเลยเขาใช้ไฟที่มันเป็นแบบเนี้ยไฟเหมือนไฟที่เอาไว้ประดับในบ้านเนี่ย
อ๋อ
ทั้งโชว์เลยผมจะรู้สึกว่าคนที่กล้าเอาไฟที่ใช้ในบ้านไปทำเป็นไฟบนเวทีคอนเสิร์ตแปลว่าเขามีมุมมองที่แปลกและกล้าพอได้สิ่งนี้มาแล้วผมก็เดินไปหาคุณไพบูลย์นะฮะกูบอกว่า ผมจำเป็นต้องของบประมาณเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสัก 350,000 350,000เนี่ยเพื่อที่ผมจะทำ Presentation กลับมาให้อากูดูว่า ไอ้เทศกาลดนตรีที่กำลังจะจัดเนี่ยมันมีอะไรบ้างทำไมมันต้องใช้ 350,000 วะ
เออนั่นน่ะสิอากูคงต้องถามแหละว่าจะ present ต้องใช้เงิน300,000เลย
ใช่เพราะว่า ถ้าผมแค่เล่าให้อากูฟังว่าผมจะทำเทศกาลดนตรีที่ใหญ่ที่สุดนะเวทีมันจะใหญ่นะมันจะไม่เหมือนใครเนี่ยอากูก็จะไม่เชื่อไงผมต้องออกแบบมาให้อากูเห็นเลยว่าของจริงมันเป็นยังไงซึ่งมันคือ Presentation ที่แบบพร้อมมากคือผมมีแบบเวทีทุกเวทีผมมีกระทั่งแบบของบูธลูกค้าเรา present ไปเพื่อจะขอตังค์50 ล้านมาทำงาน Big Mountain Music Festival โดยเรา project เอาไว้ว่าเต็มที่ดีที่สุดเราขายบัตรเต็มขายโฆษณาได้ตามเป้าเราจะเท่าทุน
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ ดอกแรกคือเสียเงิน350,000ก่อน
ใช่ฟรีๆเลยนะเพื่อจะได้ดู Presentation
ฟรีๆเลยนะเพื่ อพี่ต้องเชื่อผมขอเงิน350,000
ใช่ เพราะว่าถ้าพี่ไม่ให้ผม
เออ
350,000 ถ้าพี่ไม่เชื่อผมแล้วไม่ให้ผม 350,000 ผมจะเล่าสิ่งที่ผมคิดให้พี่แล้วมันดูไม่น่าเชื่อถือพี่ต้องเชื่อผมก่อนผมจะได้ทำให้สิ่งที่ผมจะเล่า
เออ อืม ซึ่งกูบอกว่าอ่ะ
ใช่เชื่อลองดูใช่ใช่แล้ว
ลองก็ได้อยากเชื่อแกอยากเชื่อ
Presentation ตัวนั้นก็มาเล่าทุกอย่างอย่างละเอียด
เพื่อให้เสมอตัว
เพื่อขอเงิน50 ล้านไปเพื่อเสมอตัว
เพื่อทำทุกอย่างให้50 ล้านนั้น
เสมอตัว
กลับมาเท่าเดิม
ใช่ฮะ
ทำทำไมวะเนี่ย
อันเนี้ยสำหรับผมก็ต้องให้เครดิตอากูเลยนะครับ
อากู อากูพูดว่าไงพอพี่เต้บอกว่าทำไปทั้งหมดเนี้ยครับเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่มีงานเกิดขึ้นแต่เงินเท่าเดิมเป๊ะๆเลย
<laughs> คือแต่ผมไม่ได้พูดแค่นั้นผมพูดต่อไปว่าแต่ถ้าเราไม่ทำเช่นนี้การมาครั้งแรกจะไม่น่าประทับใจและมันจะทำให้เราไม่สามารถขยายให้งานนี้เติบโตขึ้นไปได้ผมก็เล่าให้พี่บูลฟังว่า Glastonbury เนี่ยที่ปัจจุบันนี้เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยคนดูปีนึงเป็นแสนเนี่ยเขาสตาร์ทที่คนดูประมาณถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยหลักประมาณ1,000 คนเท่านั้นเองแต่ว่าเขาทำอย่างต่อเนื่องและเติบโตมันจึงมาสู่วันนี้ได้ดังนั้นเนี่ย วันแรกครั้งแรกมันต้องประทับใจครั้งที่สองผมมั่นใจว่ามันจะทำกำไรแต่ขอให้ครั้งแรกเนี่ยเริ่มต้นด้วยการเท่าทุนก่อน
อืม และครั้งที่สองเป็นไงครั้งแรกก่อนครั้งแรกเป็นไง
ก็ พอจบงานเราได้ กำไร 100,000 บาท
โอ้โห ยังไม่เท่าค่า Presentation เลย
อย่าง
แต่ป๋าเก่งมาก พี่เต้เก่งมากที่ทำสิ่งนี้ได้
<laughs> แต่นั่นแหละมันก็
คือหมุนไปหมุนมาเป็น100,000 บาทเอ้ายังกำไรอยู่
<laughs> ก็ถือว่าเราทำได้ตามเป้า
แต่ว่ามันก็คือ สร้างสิ่งนี้เหมือน
ฮะ
ทำให้มันเกิดขึ้น
ครั้งแรกก็คือเราขายบัตรได้ประมาณ 15,000 ใบ ฮะ ครั้งล่าสุดเมื่อปีที่แล้วที่เป็นครั้งที่12เราขายบัตรได้ทั้งหมดประมาณ 100,000 ใบ
ผมอยากย้อนไปคือผมมันเด็กๆอะผมไปดู festival ครั้งแรกก็คือ
ครับ
Fat Festival แหละแล้วก็
อืม
พี่เต้เพิ่งโพสต์ถึงโรงงานยาสูบ
ใช่ใช่
ที่พี่เต้ไปจัดงาน
ครับ
งานนั้นนะผมไม่ได้ไป
<coughs> อืม
แล้วทุกคนพูดทำไมใช่ไหม
ครับ
แต่ผมได้ไปงานที่สองที่สวนสยาม
อ๋อ
ซึ่งมัน
ซึ่งก็ไม่ใช่ด้วยเพราะครั้งที่สองเนี่ยแม่ง Imperial World ฮะแต่ไม่เป็นไร ที่มึงไปเนี่ยครั้งที่สามใช่
และครั้งที่สาม ที่สนามม้าเอาผม
ไม่ครั้งที่สามเนี่ยสวนสยาม
มันเริ่มติดกระดุมผิดเม็ด
<laughs> แต่ไม่เป็นไรคุณรู้ว่า
อิมพีเรียลก็ไม่ได้ไปทีเดียวที่ครั้งที่3 เลย
อ๋อไปครั้งที่สาม โอเคโอเค
คือตอนนั้นมันใหม่มากแล้วก็มันเป็นช่วงเวลาที่แบบเด็กแนวมันเต็มไปหมดคนพูดถึงเรื่อง
ครับ
พี่เต็ดก็เป็นหัวเจ้าพ่อเด็กแนวมันเล่าบรรยากาศยุคนั้นให้ฟังได้ไหมครับว่าการทำ
เจ้าพ่อเด็กแนว
Fat Festival มันต่างจาก
โห
Big Mountain ไหมมันต่างจาก
ต่าง
Grammy RS ไหมมันเป็นอะไรมันเป็นยังไง
วิธีคิดมันไม่เหมือนกันเลยฮะเพราะว่าตอนที่ผมมาทำ Big Mountain เนี่ยธุรกิจหลักมันคือการทำ show business ละนะเราขึ้น Big Mountain มาเพื่อให้มันเป็น festival ที่มันจะยั่งยืนได้เป็นธุรกิจในทาง show business ให้มันยั่งยืนได้แต่ว่าตอนที่เราเริ่มทำ Fat Fest เนี่ยธุรกิจหลักเราคือรายการวิทยุ แต่ว่าเราเป็นรายการวิทยุที่คนฟังไม่มากพอที่จะอยู่ได้ในทางธุรกิจ
อืม อืม
คือเรามีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน
อืม
เช่นมึงเป็นต้นอย่างเงี้ย ซึ่งก็อาจ
<laughs> ผมซื้อแผ่น
คือ
Fat Code ผมไปดูคอนเสิร์ตเล็กชิ้นสด
ครับ ครับ
ผมแบบว่าไอแผ่นที่มีอะไรนะ
ครับ ซึ่ง
spot วิทยุของพี่
อ่า
ตอนแรกมันเป็นวิทยุคือ VFM
ใช่ใช่ใช่
คือ spot ของเขาเนี่ยครับเป็น spot ที่งงมากเลยนะครับเขาจะเปลี่ยนช่องจาก VFM เป็น Fat Radio
เป็นช่วงเปลี่ยนชื่อ
ใช่ไหมมันก็จะมีspot ที่มาว่านี่นะครับ เราคือ VFM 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 Fat Radio
ครับ
<laughs> คือแบบว่า
ใช่
แม่งบ้ามาก
จริงๆมันอย่างนี้ว่าอย่างนี้
วิทยุช่องนี้มันอะไรวะเนี่ย
จริงๆมันแบบ VFM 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 Fat Radio
ผมแบบโหเหี้ยช่องนี้แม่งคนคิดแม่งติ๊งตองแน่ๆผมติดตามตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซีเสมอกันซีเสมอกัน
<laughs> ศีลเสมอกัน <laughs> มันก็จะดึงคนแบบนี้แหละมาฟัง
มันไปคิดเรื่องแบบว่าแบบสนุก
นะ ครับ
<laughs>
<laughs> ครับ
คิดวิธีคิดตอนนั้นคือฉีกไปเลยใช่ไหมพี่เต้แบบ
คือตอนนั้นมันไม่มีอะไรมากเลยครับผมอยากทำคลื่นอีกแบบหนึ่งที่มันกระฉับกระเฉงแต่ผู้ใหญ่ก็ฟังได้ ซึ่งผู้ใหญ่ก็จะไม่เลือกฟัง Hot Wave เพราะมันน่ารำคาญมันเล่นเกมมันโวกเวก วัยอยากฟัง Green Wave เพราะว่าแบบมันดูง่วงนอนมันเปิดแต่เพลงฟังบางทีมันก็อยากฟังเพลงใหม่ๆบ้าง แล้วก็เสนอโปรเจกต์นี้กับพี่ชอยไม่ผ่านก็เลยไปทำลาออกไปทำเอง กลายเป็นคลื่นแบบ Fat Radio ที่เนี่ยโตๆมันๆเปิดเพลงที่ คลื่นอื่นเขาไม่เปิดกันนะฮะแต่ว่าเราเห็นว่ามันน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมันก็เลยทำให้มีคนฟังไม่มากพอ เพราะว่าสิ่งที่เราทำมันอาจจะใหม่เกินไป
มันนิชมันเฉพาะกลุ่มมากๆ
ใช่ ใช่เราก็เลยต้องทำ Fat Face ขึ้นมาเพื่อที่จะเหมือนกับ เป็นหลักฐานยืนยันว่าฉันมีคนฟังนะเว้ย
อืม
นะการจะเป็นหลักฐานยืนยันได้อะเราก็เลยต้องจัดงานที่แบบ
มีคนมาจริงๆใช่ไหม on ground
ใช่แล้วสมมุติว่าเวลาเราเชิญเอเจนซี่มาแล้วเราสามารถมั่นใจยืดอกพูดได้ว่าเนี่ยเขาตั้งใจมางานเรานะเว้ย
Katanyu Tonight.